Agent Facility Destroy ถูกทำลาย ผมซื้อ Doom Eternal มาแล้ว ผมยังเล่นคิดว่าจะซื้อ Doom Eternal มา ชอบ Doom มาก กูติด Doom มากเลยตอนนี้ กูเป็น Doom fan แบบว่าน่าจะคลั่งไคล้ชิบหาย นรกบนดาวอังคาร โอเค
The Argent Tower is destroyed. The portal can no longer be closed from this side. The Hell energy flows from a location in their world we call the Well.
จริงดิ
But you've returned. The only flesh and blood to walk between dimensions. <laughs> So there may be a way.
อุ้ยเชี่ยกูจะเดินไปหามันทำไมล่ะ
Vega is trying to access Olivia's files. If you can get to the nearest terminal, we will provide you with information.
โอ้ เชี่ย
That's all for now.
ไอ้เชี่ยแล้วกูจะไปยืนต่อหน้ามันทำไม โอเค Oh my god โอเค เคยไปดูแบบเฮ้ยมีใครตัวมีเฮียตัวเฮียอะไรปีนอยู่วะ คือตอนจำได้ไปตอนไอ อะไรวะเนี่ยเฮ้ย E3 ของ Doom Eternal ไม่มีคนบอกว่า Doom 2 Doom 2 Doom 2 ดูที่มันมี Doom 2ตั้งแต่แรกแล้ว ฮะ What the fuck นี่สิ่งเฮียอะไรวะ โอเค checkpoint reached โอ้เกือบจะนึกว่าจะไม่ถึง คนบอกว่าภาครีบูตภาคนี้มัน มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับจักรวาลไหนจักรวาลหลักนะฮะจักรวาลหลักคือภาค1 2แล้วก็ภาค Eternal Eternal มันเหมือนเป็นภาค3อะ แต่มันก็มีภาค3นะซึ่งภาค3มันไม่เกี่ยวเหี้ยเลย โอเค ขอหน่อย Predator Token โอ้อะไรเด้ เฮ้ย กูได้ยินนะเฮ้ย ไอ้สัตว์เมื่อกี้กูได้ยินนะ อะไรอะ เลื่อน ไป
Olivia has an artifact in her private lab that we've been studying for years. I believe you can use it to find the answers you seek. It bears your mark.
แม่งเรียนศึกษา เรื่องนี้เป็นปีเหรอวะ
Olivia's personal laboratory is not part of the registered facilities database.
โอ้โหกี่ปีวะ นะ
Alpha level clearance will be required to locate it. Granted.
You can access her Lazarus facility from the north sector of the Advanced Research Complex, about 80 kilometers away.
อ๋อ ไอ้ซามูเอลเฮเดนกูไม่ค่อยเชื่อใจมึงเลยวะ
I'll bring the tram power online to take you there, but you'll need a UAC corporate facilities clearance card to activate it.
โอเค ต้องการคีย์การ์ดสีเหลือง
There is a security station nearby.
ไปที่ Lazarus Facility มีอะไรที่เอาไปได้ไหมไม่มีแล้วนะ ไม่มีแล้ว อะไรเนี่ย โอเค ไม่มีอะไรนะ โอเคไม่มีแล้วไป ทางนี้ airlock โอเค กับ airlock ว้า ฮ่าฮ่า ยังชอบ ฮ่าฮ่า ฮ่า ระเบิด โหแม่งขัด เฮ้ย เฮ้ย เอ้ย เอ้ย โอ้ my god เกือบไปละ เฮ้ยเฮ้ย ยังมีอีกไอ้เหี้ย โอเค อ้าว Oh my god โอเคต้องเริ่มใหม่เลย ล็อกก่อน โอเคแล้วก็ ผิดอัน วันนี้เพียว อุ๊ยเชี่ย ทำแบบแม่งแรงสัสๆ อ้าว เอาเฮ้ยอะไรวะ What the fuck ทำไมไม่เป็นไร ทำไมกูถึงใช้ Glory Q ไม่ได้ What the fuck ฮะ แฮ แฮ ทำไมทำ Glory Q ไม่ได้วะ มาถามหาอยู่เลยก็ว่าอยู่ว่ามึงหายไปไหน โอเค checkpoint ถึงแล้วที่ checkpoint เนี่ย ขอหน่อย โอเคกูว่ากูจะตกสุดละ โอ้ my god ยิ่งแย่กว่าเดิมอีก โอเค โอ้เชี่ย โอเค ฮะกูยิงกูใช้ทำไมวะ ฮะอะไรทำไมกูใช้ไม่ได้โอเค ติดบั๊กไอ้สัตว์ เออ นี่ อะไร นี่ อ๋อสับไม่ทันไอ้เหี้ย ช้าไป Checkpoint ถึงแล้วที ชิบเป่งชิบเป่งไม่ชิบหายเลย คุณ trial โอเค โนคาจิคุรุกะ โห โอเค60 นัดน่าจะเหลือๆอยู่ นี่จะมีให้กูยิงทำไมเนี่ย โอ้เฮีย ไม่ทำไมวะกูยังงงอยู่เลย เพียดกันทำไม ถามหน่อย ยิงแล้วเหาะได้เหรอ ไม่ได้ <laughs> ดุมกายกู โอเค ฮะ นั่นกูจะเอายังไงวะเยสเค เวลาแม่งมันไม่ค่อยแฟร์เท่าไหร่ อ้าวไอ้สัตว์ มันจะเช้าอย่างเงี้ย ยิงก็ไม่ได้ คืออะไรวะ งงชิบหาย อ้าวไอ้เหี้ยตกเลย เฮ้ยไม่เข้าใจอ่ะคือยังไงวะ กูยังไงให้ชนะ มึงเอาช็อตกลับมาให้กูทำไม เฮ้ย แล้วกูจะไปได้ได้ยังไงวะถามหน่อย พอแม่งเลยไม่เอาละ ต้องโหลดนานอยู่แล้วแม่งเปลี่ยนแมปนี่นะ พื้นที่ไม่ใช้เยอะเกมนี้แม่งใช้เยอะกว่า Doom Eternal อีก เปลี่ยนช่างมัน เราไปตรงไหนวะ โอเค เราไม่ ต้อง
Those who came before you and those with whom you serve all operate with the same goal in mind, the development of a new dawn for mankind.
มันไม่ใช่ quest หลักนะเราไม่ ต้อง เราไม่จำเป็น
It is by this guiding principle, working together as a team, that we will elevate ourselves to the next plane.
โอเค เย็ดเค โอ้
Demonic breach detected.
โอ้โห เร็วละเร็ว เฮ้ยว้าว สองตัว นี่เอาเขี้ยวมันไปแดก โอเคเอามันอ๋อมันพุ่งแบบไม่ใช่สมองเข้าใจแล้วจ้ะ เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้ว ต้องยิงต้องเข้าข้างหลังโอเคกูเก็ตละ กูเก็ตละ โอเคยิงต้องยิงเข้าข้างหลังยิงข้างหน้าไม่เข้า เค โอ้เชี่ยโอ้ย อ้าว ปิวเลย กูถึงกระเด็นเลยทีเดียว กระเด็นเลย
Those
Those who came before you and those with whom you serve all operate with the
โอเค แม่งกลับมาจุดเริ่มต้น ถ้าแม่ง กูไม่อยากคิดเลยถ้าเกิดว่ากูจะไปเล่นในแบบด่านที่แม่ง ยากสุดแล้วมันจะเป็นไงวะ
Demonic breach
โอเค
detected.
ฮึบ นี่ แหกตูด <laughs> เอาตูดฟาดหน้า เข้ามา ยิงเข้าที่ตูด ตูดระเบิด ตูดแหกไปเลย ตูดระเบิด ตูดระอุ้ยเฮ้ย ตูดระเบิดไป ตูดเอ้ยยิงอีก ยิง พอดีว่ายิงใกล้เกินไป โดนตัวเองเฉยเมื่อกี้ อะไรเนี่ย เก็บนี่ก่อน เชี่ยอะไรเนี่ย อุ้ย สัตว์ ไม่มาไม่ส่งให้เสียง auto map ดาวน์โหลด โอเค HK อ่ะฮะ เปิดอะไร อร่อยไหม โอเค
Seems to have taken your keycard. You will need to find it.
อ้าว
The tram station will not be accessible without proper clearance.
ไอ้เหี้ย ไอ้เวก้ามึงบอกกูหน่อยสิไอ้เหี้ยนั่นมันจะเอาคีย์การ์ดกูไปทำไม อ้าวชิบหายแล้ว กูปิดทำไมเนี่ย กูก็เปิดอยู่ แม่งเอาคีย์การ์ดกูไปไอ้สัตว์ ไหนเหี้ยตัวไหนเอาคีย์การ์ดกูไปฮะ ยิงตูดระเบิด อะไร ตัวนี้ไม่ต้องไป shotgun ก็ได้ มัน shotgun ก็เอาอยู่ เหี้ยอะไรเนี่ยตัวอะไร โอเค ตัวข้างบนนิ่งตัวเหี้ยอะไรยิงกูเนี่ยไอ้สัส ขอหน่อย ชิปฝังในอก เมื่อกี้ กูก็ว่าอยู่เงาใคร อีดอก กูว่าอยู่เงาใครอ้าวสวัสดี นะมาพาไปทางไหนบอกฉันสิ เอาไปไหนมึงเอาไปไหนมึงเดินเร็วๆสิ โอเคไปนั้นใช่ไหมรับทราบครับผม ไอ้เหี้ย แม่งมึงไม่หาที่ที่มันไปง่ายๆกว่านี้มึงจะเอาคีย์การ์ดกูไปไหนมึงตอบกูหน่อยสิ ของไม่ใช่ของเล่นไอสัตว์มึงจะเลือกกินก็เลือกกินตัวอื่น ไอ้เหี้ย อะไรวะเนี่ย เฮ้ยแม่งบั๊ก วิ่งหนีเหรอวิ่งหนีเหรอวิ่งหนีเหรอไม่รอดหรอกไอสัตว์ เอ้ยเอาไงอะขาขาดไปดิ ว่าเลยไอสัตว์ นัดเดียวก็เอาอยู่ <laughs> ทางลงอะไรเนี่ย โอเค เกาะโล่ มีหมด นี่ นี่เอ้ย เยอะว่ะ ตุ๊กตามึงมา เป็นเหี้ยอะไรเนี่ย ออกไปเถอะ <laughs> สะใจเว้ย <laughs> อู้ยเหี้ย มาเล่นเหี้ยอะไรครับตรงนี้เออ กูก็ว่าอยู่ว่ากูจะรอดป่ะไม่รอด หันหลังหันหลังหันตุดมาหันตุดหันตุด ไอ้เหี้ยนี่ ในขณะนั้นเอง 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 แม่งพ่อ ตัวพ่อมาแล้ว ไม่เท่าไหร่แล้วมันยิงถังระเบิดด้วยเหรอ ไม่เท่าไหร่ ไม่เท่าไหร่